มื้อนี้ซอยจุ๊ครับพี่น้อง
จะไว้แค่อยู่ไส
แก้วบ่แก้วเบียร์ เดียวเดี๋ยวไปคุ้มเครื่องอยู่ คุ้มเครื่อง
เออ หวัดดี หวัดดี
นี่เด้ ผักชีแม่เดียว เดียว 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 ล้างแล้ว อันล้างแล้ว
ครับ อ๋อ เบียร์ เสี่ยเพชรครับ จัดการเองมื้อเนี่ย เสี่ยเพชรครับเนี่ย
มาใหญ่นะ
มื้อนี้พี่น้องหลายครับมื้อนี้
คนหั่นเนื้อมาจากผักกาด
อันนี้ลุงใหญ่ครับเนี่ย นี่กับฟันบักฮุง อันนี้ประธานใหญ่เนี่ย นั่งอยู่เก้าอี้เนี่ย มาครับ กินข้าวแลงนำกันมื้อเนี่ย แซ่บๆ ซอยจุ๊ มาแล้วครับ
เป็นแล้วเนี่ย เอาแล้ววันนี้
โอ้ย ลูกหลาน
รักแรงต้น บ่มีหยังห้องบ่ต้น
ของแซ่บ ของแซ่บ
เออ น้ำปลา มา มา
มา มาครับพี่น้อง
คันแท้หน่อย คันแท้หน่อย
เออ
ผู้ใดปั่นผู้ใดปั่นหน่อย
เต็มเจ้าเลย เต็มเจ้าเนาะ เออ นี่
ลืมวะ
เออ ซาซิมิ
ยังเหล้า 40 ย้ายนี่ เจ้าจะกินหลายเด้อเหล้า
โอเค โอเค มา มาพี่น้อง ครับ ครับ ครับ
คนลิ้นได้ไหม
บ่เย็นมัน มันเย็นมันเลย
เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้
มันต้องเย็นจังน้อย
มันต้องใส่ เอาไว้ ไว้
โอ้ย
เอา
เออ ผมไม่หน่อย
เออ หลายอย่างกันมัน เอาได้ เอาเบียร์เอาอย่าง
เอาไปเสี่ยง ไปเสี่ยง
อุ้ย เอาไว้รถ เดี๋ยวไปกินไร ว่าเราอันนี้ นี่เนาะ มันของ โอ้ แซ่บครับ
น้องกระเจี๊ยบอ่ะ
มันจาง จางเนาะ เอาต้ม บ่ต้มปลาดิ
เอามาต้มปลา
เบ็ดเป็ดเดี๋ยว
กินได้เลยมึงงาม แต่กินมากินดี
โอ้ผู้ซอยกับซอยบางดีครับ
มันบอกว่าขั้นกับขั้นบางสิ
วันนี้กินแบบ งารักมา
เป็นคำเป็นคำเลยเนาะ
ว่ากันแม่นในผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นบ่
ไม่เอาแล้วเนี่ยอะไรผมมาลงนี่
ผู้เฒ่าบ้านเฮามันต้องเป็นลูกเต๋าเด้
เออเต๋าอันนี้มัน
หนาๆว่ะหนา
จังซี่อันมากินดอกเนาะ
แต่ว่าอันนี้มันเข้าน้ำจิ้มดี
เอาเฮียเพชรไม่เอาเขียวๆเนี่ย
ครับ
รับผู้ดีแดง
อันนี้ต้องเอาเน้นโหลครับนี่ตบท้ายครับ
ครึ่งหนึ่งพอ
เออ
โอ้ยเอาน้อยให้ยัง
กินแล้วมื้อแลงบ่ต้องนอนเลยมื้อแลง เหี่ยวอย่างเดียว
เอ้ยโอ้คักพี่น้อง
นี่ล่ะมาหอมกันอยู่นี่ล่ะมื้อที่มันน้องเฮาเนาะมื้อบ้านน้องไม้
เออมันเกินแล้ว
ปลากิริวพันตับปะนะว่า
ผม
เดี๋ยวพันตับพันอะไรเลย
ฮะจะเอาพันเด้อจะเอาพันเด้อ รับวันนี้เดี๋ยวมากินข้าวแบบนั้นเลยดูใหม่นะแบบสองคำมึงอิ่มอ่ะ
ว่าใช่อาต้นไหม
เฮ้ย
โอ้ยแต่เสียละเดียวสิหูเปาทั้งวันนี้เอาสิเลยเนาะมาจัดไปแอกบาทนะ
เอาให้อันย่าถือขวดแน่จังไข่เอา
โอ้ยนี่มันธรรมดาว่าจัดไอ้ลูกไฮโลไอ้เดียวจะ
เอากินน้ำซาเอากินน้ำซาเอากิน เออโอ้นี่น้ำชาด้วยครับนี่
นี่ไหม
มันน้ำตาดอก
ทางนี้ครับพี่น้องหลายครับมื้อนี้ญาติเยอะครับมื้อนี้ ทั้งบนกับย่างหมู
บ่เป็นจังไดเนาะหาเว้า
ดีไปตะเวนผมไปเร็วไปประมาณ5 โมงเที่ยงตับ
ไปเลยครับผมกันร้านไหนเงี้ยดิ
ไปประมาณ5 โมงกว่าเลยบ่เหลือหรอกเพราะว่าถ้าเขมรมานี่มันเสาเหมือนเลย
มันจะปรับ
เตรียมอ๋อ
เป็นยังแซ่บยังคือบ่แซ่บ
เอาตัวนี้เปิดไว้แล้วบอกลูกชาย
แต่ละคนนี่แต่ละข้างมันกันเป็นว่า
ตายอยู่บ่
ถ้าอยู่
กำลังสิกินกันยังไงแม่
อ๋อเลยเห็นพอดีเลย
โอ้ยตายสิต้องไว้เป็นลูกไฮโลหรือว่า
เอาตอนนั้นให้บักสีเนี่ยน่ะ ย่านี่ก็บอกให้เขาแต่ว่าเนี่ย
เราไม่เอาอะไรอ่ะ นี่แผนกแม่ครัวครับ แผนกแม่ครัวจกตากันแล้ว นี่ครับ ย่างหมูย่างไก่ เออ พู้น อันนี้แผนกแม่ครัว
กำลังออกมาแล้ววะ
นี่สิก้อยครับ ก้อย
เนาะ แม่นบ่ใส่
โอ้ เรายังอยู่ติ
ก็ยังว่าแม่นเราตายแล้วนะ เรายังอยู่เด้อใส่
เสวนากันครับมื้อนี้
มีเมียบ่บัดนี้ ไปเด้
ครับ อันนี้สิก้อยครับบัดนะ
การเรื่องบางใดนี่แหละ ไปกับบักกี้นะ ไปบักกี้พาไปนะ ไปหาเรา เอาพากันไปอยู่ กูดอกบ่มีดอก
ขำแบบ
มันอยากได้ตัวน้ำพวกที่ไอ้เฮ็ด พวก
พวกเขาไปเฮ็ดนั่นแหละ พวกเขาไปเฮ็ดนั่นแหละ พวกเขาโปรโมทนั่นแหละ
ครับ อันนี้เชฟปะครับ มาจากศรีสะเกษครับเนี่ย
แล้วว่าบอก
เชฟสารคามได้ว่าเชฟศรีสะเกษ
เออ ได้ไหม สุดยอดครับเนี่ย อันนี้เชฟศรีสะเกษครับเนี่ย อันนี้ก็แขกมาอีกแล้วครับเนี่ย
แขกมาจากทางไหน ทางอินเดียหรือปากีสถาน
แล้วเราไปอย่าง
โอ้ย
มันคันขาวเลยเหรอ
คนละคันดิ
มาเนี่ยครับ สิกินข้าวบ้านเนี่ย
เอาเพิ่นมาลุงเด่นโซ่
เอาเข้าพรรษาติลุงเด่นน่ะ
งานนี้ดีใจจัง
อ้าวครับ บัดเนี่ยมากินข้าวนำกันครับ บัดเนี่ยญาติเยอะมื้อเนี่ย พี่น้องหลาย
อันนั้นเลย แก้วนั่นนะ ใส่ละเบียร์
เบียร์ เปิดเบียร์ให้เนี่ยมีบ่ ได้ล่ะ เอาขวดเปล่าด้วยนี่
อ้าว นี่ครับ พ่อครัว แผนกย่างครับเนี่ย แผนกย่าง
แผนกย่างจะเป็นครับ
เนี่ย
กินผลไม้
นี่ครับ มา มาครับ มาครับ บัดเนี่ย ลาบ ลาบ
เอาเบียร์ย่างบ่
นี่บ่ เอาคือว่าหาแก้ว เอากินข้าวมากินข้าว
เอาก่อนกินแน่ครับ
มา มาครับพี่น้อง
ข้อยหิวนี่บ่ได้เลยตรงนี้
เอาแก้วมาใส่แล้ว
แต่ข้อยหิวข้าวนี่ข้อยสั่นไปครับ
โอ้ย บ่แม่นเป็นเบาหวาน
บ่แม่นไปตรวจเบาหวานแล้วสิบ้านเนี่ย ไปแล้ว
ผมหนูมีบ่ตามก่อน บ่กินเลย บ่กินจะนอนว่ะ
อันนี้ยาพอแล้วล่ะ อย่าบอกกินหลาย ก็เลยกินหลัง เอาไว้ กินหลายนอนบ่หลับ
กินหลายนอนหลับ กินหลายก็ค่อยนอนหลับก็ กินหลายก็สิบ่หลับ กินหลายก็สิหลับ
โอ้ย กินหลายบ่หลับเลย
ใส่มันน้ำแข็งมา น้ำแข็งเนี่ย
นี่เลยน้ำแข็งก็ดี
ได้ น้ำแข็งอยู่นี่หน้ารถคันนี้
อ่ะครับ พอกินข้าวแซ่บ
กินบ่ได้ มันเริ่มสิกินข้าวบ่ได้กันแล้ว กินลงไปบ่ดีฟื้นบ่ขึ้นเลย แฮงบ่ถึงหรอก
กำลังบ่ถึงเหรอเนาะ
เขาบ่ได้เขาบอกว่า
70 เนี่ย
บ่
บ่แม่นว่า เออ 70 ประมาณ 71